การได้กินเกี๊ยวสักมื้อที่นี่ก็เหมือนกับการฉลองปีใหม่ในยุค แปดสิบบางคนหิวจนต้องแทะเปลือกไม้กินแต่คุณกลับอาศัยการเข้าป่าล่าสัตว์ทำให้มีชีวิตที่สุขสบายต่อจากตอนที่แล้วหวังอันตะลึงไปชั่วครู่เพราะตามธรรมเนียมแล้วเขาควรจะได้สามส่วนจากแปดส่วนที่เหลือและในฐานะลูกศิษย์เขายิ่งต้องได้น้อยกว่านั้นไม่รอให้หวังอันได้เอ่ยปากเฟิงเฉิงหมิงก็พูดต่อว่ากระดูกเสือดาวตัวนั้นส่วนสะบ้าหัวเขาลุงไม่ให้เจ้าแล้วกันลุงจะเอาไว้แช่เท้าจมูกกับดีหมีดำลุงก็ไม่ให้เจ้าเหมือนกันหวังอันกำลังจะอ้าปากเฟิงเฉิงหมิงก็หยุดไปครู่หนึ่งและพูดต่อว่าเนื้อหมีดำนี่เอ็งเอาตัวใหญ่ไปแล้วกันจะได้ไม่เสียเปรียบเกินไปคราวนี้ถึงตาหวังอันได้พูดบ้างหวังอันถามตรงๆว่าลุงเขยมันไม่มีธรรมเนียมแบบนี้นี่ครับผมจะรับส่วนแบ่งเยอะขนาดนั้นได้ยังไงสองคนแม้จะเป็นญาติกันแต่การพูดคุยเรื่องการแบ่งของที่ล่ามาได้แบบนี้ก็ไม่มีอะไรผิดปกติเลยแม้แต่น้อยพี่น้องแท้ๆยังต้องคิดบัญชีกันให้ชัดเจนทุกอย่างต้องพูดกันต่อหน้าอย่าไปซุบซิบนินทาหลับๆนี่ก็เป็นธรรมเนียมของพรานป่าเช่นกันเฟิงเฉิงหมิงรู้ว่าหวังอันสงสัยจึงอธิบายว่าฝีมือของเองสองวันนี้ไม่ได้ได้ไปกว่าพรานเฒ่าเลยเพียงแต่ประสบการณ์ในการหาเหยื่อยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วพูดต่อว่าโดยเฉพาะวันนี้ที่จัดการกับหมีดำสองตัวนี้เอ็งเก่งกว่าพรานเฒ่าหลายคนเสียอีกแล้วพูดต่อว่าเอ็งใจเย็นและมั่นคงฝีมือยิงปืนก็ดีปืนไม่กี่นัดที่ลุงยิงไปมีเพียงนัดเดียวที่โดนขาหน้าของหมีดำที่เหลือพลาดเป้าหมดหมีดำตัวที่กระโจนเข้าใส่เองถูกเอ็งยิงตายด้วยตัวคนเดียวล้วนๆเมื่อได้ยินเฟิงเฉิงหมิงพูดเช่นนั้นหวังอันก็ประหลาดใจมากเขาเหลือบมองซากหมีดำโดยไม่รู้ตัวแต่ขนของหมีดำนั้นยาวและถูกผ่าท้องแล้วจมูกก็ถูกตัดไปแล้วทั่วทั้งตัวตั้งแต่หัวจรดเท้าล้วนเละเทะไปหมดเลือดท่วมจนมองอะไรไม่เห็นเหรอครับเป็นอย่างนั้นเหรอหรือว่าเป็นเพราะตอนนั้นผมตื่นตัวเกินไปจิตใจตึงเครียดอย่างถึงที่สุดเลยไม่ได้สังเกตเรื่องพวกนี้เลยหลังจากนั้นก็เรียนรู้ไปพร้อมกับถูกลุงเฝิงเฉิงหมิงเหน็บแนมต่างๆนานาเอาแต่กินแป้งจี่และอัดอั้นตันใจไม่ได้เหลือบมองเลยสักนิดหวังอันคิดแล้วคิดอีกก็ยังรู้สึกว่าการแบ่งแบบนี้ไม่ดีแล้วพูดว่างั้นแบ่งให้ผมครึ่งหนึ่งก็ไม่เหมาะอยู่ดียังไงตอนนี้ผมก็เป็นแค่ลูกศิษย์ลุงเคยแบ่งแบบนี้ก็เท่ากับดูแลผมแล้วเฟิงเฉิงหมิงพูดอย่างไม่สบอารมณ์ว่าลุงมีเหตุผลของลุงรู้ว่าอะไรเป็นอะไรเองไม่ต้องมาสอนในกลุ่มพรานของเราข้าเป็นคนตัดสินใจก็คนละครึ่งแม้หวังอันจะยังคงรู้สึกว่าการแบ่งแบบนี้ไม่ค่อยสมเหตุสมผลแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรอีกเฟิงเฉิงหมิงม้วนยาเส้นแล้วนั่งลงบนเลื่อนลมแรงไม่ใช่เล่นเขาพยายามอย่างยากลำบากกว่าจะจุดไม้ขีดไฟติดแล้วสูบไปหนึ่งอึกจากนั้นจึงอธิบายว่าจริงๆแล้ววันนี้ตามหลักไม่ควรพาเองมาด้วยการเผชิญหน้ากับหมีในรังมันอันตรายแค่ไหนเองก็ได้เห็นแล้วดังนั้นนี่คือส่วนที่เองควรจะได้รับไม่ได้มีเจตนาจะดูแลเองเป็นพิเศษเลยหวังอันถึงได้โล่งใจแล้วยิ้มพูดว่าถ้างั้นลุงเขยงั้นผมก็เชื่อฟังลุงเขยแล้วกันแต่เนื้อหมีดำนี่ผมขอเอาตัวเล็กไปนะครับไม่งั้นมันจะดูน่าเกลียดเกินไป เฟิงเฉิงหมิงหัวเราะแล้วตบไหล่หวังอันแล้วพูดว่าไอ้หนูเองก็ไม่ได้เลวร้ายเหมือนที่ลือกันนี่นาฮ่าฮ่าขณะที่หวังอันและเฟิงเฉิงหมิงลากเลื่อนกลับบ้านไปพลางหัวเราะไปพลางนั้นที่หมู่บ้านซูเจียถุนฝั่งตรงข้ามบริเวณชายป่าที่ห่างออกไปประมาณ หกถึงเจ็ด ลี้ชายหนุ่มร่างสูงเกือบหนึ่งเมตรแปดสิบเซนติเมตรกำลังซ่อนตัวอยู่หลังต้นไม้ใหญ่คุกเข่าข้างหนึ่งประทับปืนเล็งนิ่งไปยังไก่ป่าสองสามตัวที่อยู่ห่างออกไป สี่สิบถึงห้าสิบ เมตรเขาอยู่ในท่านั้นนานถึง สองสาม นาทีชายหนุ่มคนนั้นถึงได้ลั่นไกได้ยินเสียงปืนดังปังไก่ป่าเหล่านั้นร้องแล้วตัวที่บินได้ก็บินหนีไปหมดเหลือเพียงไก่ป่าสองตัวที่บาดเจ็บที่คอกำลังดิ้นกระเดวๆอยู่กับที่ชายหนุ่มตื่นเต้นมากเหมือนอยากจะกระโดดโลดเต้นเพื่อระบายความตื่นเต้นสุดขีดในใจกำลังจะกระโดดก็นึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ขาที่อยู่ก็ยืดตรงอีกครั้งจากนั้นชายหนุ่มก็วิ่งไปที่ไก่ป่าสองตัวอย่างรวดเร็วเชือดคอไก่ป่าแต่ละตัวด้วยมีดคมกริบฝีมือมีดของเขาพลิ้วไหวสวยงามน่าชมจากนั้นก็ยืนอยู่ข้างๆมองดูไก่ป่าสองตัวที่เลือดไหลพลางดิ้นไปมาชายหนุ่มมองอยู่ครู่หนึ่งก็มองไปรอบๆตามความเคยชินเผยให้เห็นใบหน้าที่หล่อเหลาไม่ใช่ใครอื่นคือมู่เสวียหลีน้องเขยของหวังอันนั่นเองเขาเข้าป่ามาตั้งแต่เมื่อวานและเชื่อฟังคำพูดของพี่เขยหวังอันเดินเตร็ดเตร่อยู่แค่บริเวณชายป่าเมื่อวานก็เจอแมวดาวกับไก่ป่าแต่ฝีมือยิงปืนยังไม่ชำนาญยิงไปสองนัดไม่ได้อะไรเลยเพราะเสียดายกระสุนเลยไม่กล้ายิงอีกง่ายๆหลังจากคิดอย่างรอบคอบมาทั้งคืนใคร่ครวญว่าจะทำอย่างไรถึงจะชดเชยกระสุนสองนัดที่เสียไปได้ก็เกิดภาพเมื่อครู่นี้ขึ้นประทับปืนอยู่นาน สองสาม นาทีเพียงเพื่อกระสุนนัดเดียวจะได้ไก่ป่าสองตัวแบบนี้ก็จะขาดทุนแค่กระสุนนัดเดียวเพราะพี่เขยเคยบอกว่าขอแค่กระสุนนัดเดียวฆ่าเหยื่อได้หนึ่งตัวก็ไม่ถือว่าสิ้นเปลืองแต่เรียกว่าได้กำไรไม่รู้ว่าถ้าหวังอันรู้สถานการณ์นี้แล้วจะรู้สึกปลาบปลื้มใจแล้วถอนหายใจออกมาหรือไม่น้องเขยคนนี้ใช้ได้เลยทั้งเชื่อฟังทั้งรู้จักใช้ชีวิตมู่เสวียหลีนำไก่ป่าที่เลือดไหลหมดแล้วสองตัวใส่กระสอบสะพายปืนถือกระสอบแล้วเดินกลับบ้านแต่สายตาดูเหมือนจะไม่ได้มองทางกลับดูล่องลอยแขนขวาทำท่าประทับปืนเหมือนกำลังพยายามค้นหาความรู้สึกตอนที่ยิงโดนไก่ป่าเมื่อครู่นี้หวังอันและเฟิงเฉิงหมิงเดินทางกลับบ้านเนื่องจากยังหัวค่ำอยู่เพิ่งจะบ่ายโมงกว่าๆทั้งสองจึงไม่ได้ไปดูกับดักอีกรอบก็รีบเดินทางกลับบ้านแม้จะเจอไก่ป่ากับแมวดาวก็ไม่มีใครสนใจตามคำพูดของเฟิงเฉิงหมิงก็คือกับดักก็พอแล้วกระสุนไม่ต้องเสียเงินหรือไงหวังอันก็ไม่เข้าใจว่าความคิดของเฟิงเฉิงหมิงเป็นอย่างไรเหมือนกับว่าไก่ป่ากับแมวดาวขายไม่ได้เงินอย่างนั้นแหละแต่หวังอันก็เชื่อฟังอย่างดีเพราะกลัวการเหน็บแนมต่างๆนานาของเฟิงเฉิงหมิงไม่ถึงบ่ายสองโมงทั้งสองก็กลับมาถึงบ้านเฟิงเฉิงหมิงครั้งนี้หวังอวีเหลียนผู้เป็นป้ายืนกรานให้หวังอันกินข้าวเย็นก่อนค่อยกลับและเมื่อคืนหลังจากได้ฟังเฟิงเฉิงหมิงเล่าถึงฝีมือต่างๆของหลานชายในใจของหวังอวีเหลียนก็รู้สึกปลื้มใจอย่างยิ่งหลานชายที่น่าเป็นห่วงมาตลอดในที่สุดก็เลิกทำตัวเหลวไหล โตเป็นผู้ใหญ่แล้วหวังอวีเหลียนทำกับข้าวหนักๆให้หวังอันสี่อย่างล้วนเป็นเนื้อทั้งสิ้นซี่โครงหมูตุ๋นซีอิ๊วไก่ป่าตุ๋นแมวดาวเนื้อเก้งตุ๋นซีอิ๊วและจานสุดท้ายคือซุปไก่ฟ้าในตำนานมื้อนี้หวังอันแทบไม่ได้กินอย่างอื่นเลยเอาแต่ซดน้ำซุปก่อนหน้านี้หวังอันเคยไปกินเนื้อไก่ฟ้าที่บ้านคนอื่นรู้สึกว่าเนื้อไก่ฟ้าก็งั้นๆไม่ต่างจากไก่ป่าเท่าไหร่ตอนนั้นที่ตลาดยังสงสัยอยู่เลยว่าไก่ฟ้าตัวเล็กนิดเดียวราคาตั้งห้าหยวนแพงขนาดนี้จะมีคนซื้อได้ยังไงตอนนี้รู้แล้วว่าไก่ฟ้าตุ๋นกะหล่ำปลีกับมันฝรั่งนั่นมันเป็นการทำที่ผิดมหันต์เป็นการเสียของดีรสเลิศไปโดยเปล่าประโยชน์ทันใดนั้นก็นึกขึ้นได้ว่าเมื่อวานตัวเองก็เอาไก่ฟ้ากลับบ้านมาสองตัวกลับบ้านไปต้องดูแลให้ดีหากแม่หรือภรรยานึกครึ้มอกครึ้มใจทำไก่ฟ้าตุ๋นผักกาดดงขึ้นมาคงได้ร้องให้กันพอดีถามหน่อยสิไก่ฟ้าตุ๋นผักกาดดงจานละสิบหยวนคุณจะเอาไหมหลังจากกินข้าวเสร็จหวังอันก็นั่งอยู่ครู่หนึ่งแล้วกล่าวลากับป้าและลุงเขยเพื่อจะกลับบ้านตอนจะกลับเฟิงเฉิงหมิงโยนแมวดาวสี่ตัวใส่เลื่อนของหวังอันและยังมีไก่ป่าอีกหนึ่งตัวแบ่งสัตว์ที่ได้จากการดูกับดักเมื่อเช้าให้หวังอันไปกว่าครึ่งในฐานะผู้ใหญ่พยายามที่จะไม่ให้หลานชายเสียเปรียบแล้วห้ามหวังอันไว้พูดว่าพรุ่งนี้เราไปล่าหมาป่ากันล่าหมาป่าค่อนข้างง่ายพรุ่งนี้เองนอนตื่นสายหน่อยก็ได้ไม่ต้องรีบมาแต่เช้าหวังอันถามอย่างสงสัยว่าลุงเขยครับจะล่าหมาป่าเร็วขนาดนี้เลยเหรอครับอย่างอื่นลุงไม่มีอะไรจะสอนผมแล้วเหรอครับอย่างเช่นกับดักใหญ่อะไรแบบนั้นเฟิงเฉิงหมิงชะชะชังกลับไปแล้วถามอย่างสงสัยว่าเอ็งไปได้ยินมาจากไหนว่าลุงใช้ไอ้นั่นด้วยหวังอันพูดว่าไม่ใช่ได้ยินมาครับผมหมายถึงว่าของนั่นมันแพงขนาดนั้นลุงไม่ทำเหรอครับเฟิงเฉิงหมิงถอนหายใจแล้วพูดว่าอยากทำสิแต่มันทำไม่ได้เอ็งคิดว่าทำไมของนั่นถึงได้แพงขนาดนั้นทำงานทั้งปีก็ไม่แน่ว่าจะได้สักตัวเขาจึงเลิกคิดเรื่องกับดักใหญ่เฟิงเฉิงหมิงถามว่าสุนัขสามตัวนั่นของเอ็งกี่วันแล้วหวังอันนับเวลาดูแล้วพูดว่าน่าจะเจ็ดวันแล้วครับพาเข้าป่าได้หรือยังครับเฟิงเฉิงหมิงคิดแล้วพูดว่าเอาให้ชัวร์ดีกว่ารออีกสองสามวันอย่าให้มันหนีไปเลยจะเสียเงินเปล่าหวังอันพยักหน้าแล้วพูดว่างั้นผมกลับบ้านแล้วนะครับลุงเขย อืมไปดีๆล่ะหวังอันลากเลื่อนกลับบ้านระหว่างทางหวังอันกลับเจอเพียงพรสองหัวตัวหนึ่งเพียงพรสองหัวจริงๆแล้วคือเพียงพรสเต็ปชื่อเพียงพรสองหัวนี้มีหลายที่เรียกกันแบบนี้บางที่ก็เรียกว่าหมาดินจมูกของมันเป็นสีเทาดำปลายหางก็เป็นสีเทาดำเช่นกันอาจจะเป็นเพราะลักษณะพิเศษนี้ถึงได้ชื่อว่าเพียงพรสองหัวที่หวังอันสังเกตมันเป็นเพราะว่าเจ้าตัวนี้ขนบนหลังเป็นสีน้ำตาลเหลืองปนน้ำตาลแดงมองไกลๆเหมือนกับพังพรเหลืองคอพังพรเหลืองคอดูร้ายมากขนเรียบลื่นนุ่มแต่ไม่แพงไม่มีใครต้องการดังนั้นจึงไม่มีนายพรานคนไหนไปล่ามันแต่เจ้าตัวนี้สามารถล่าเก้งโง่หมูป่าตัวเล็กและกวางเล็กได้ดูร้ายพอๆกับพังพรหวังอันยกปืนขึ้นมาแล้วเดินเข้าไปดูใกล้ๆกลับไม่ใช่ก็เห็นว่าเจ้าตัวนี้กำลังไล่ล่ากระรอกดินตาโตตัวหนึ่งกระรอกดินตาโตก็คือกระรอกดินหน้าตาคล้ายหนูแต่ไม่ใช่หนูตามันโปนปลายหางฟูฟองเหมือนพู่กันใหม่ที่ไม่เคยโดนน้ำสัตว์เล็กสองตัวนี้ดูตัวเล็กนิดเดียวแต่กลับวิ่งเร็วมากกระรอกดินตาโตวิ่งไปวิ่งมาก็มุดลงไปในรูใต้ดินรูของกระรอกดินตาโต ขุดได้ขนาดพอๆกับตัวของมันเองแต่เพียงพรสองหัวใหญ่กว่ากระรอกดินตาโตมากน่าจะใหญ่กว่าประมาณ สี่ถึงห้า เท่าแต่รูก็เล็กแค่นั้นมันกลับมุดตามเข้าไปได้ผ่านไปประมาณหนึ่งนาทีมันก็ออกมาแต่กลับถอยหลังออกมาในปากยังคาบกระรอกดินตาโตตัวหนึ่งเจ้าเพียงพรสองหัวนี่มันมหัศจรรย์เกินไปแล้วโดยเฉพาะรูที่เล็กแค่นั้นมันมีวิชาย่อกระดูกหรือไงหวังอันยิ่งคิดถึงเจ้าตัวนี้ก็ยิ่งรู้สึกว่ามันมหัศจรรย์มากสิบกว่านาทีต่อมาหวังอันก็กลับมาถึงลานบ้านตัวเองแล้วตะโกนเรียกเข้าไปในบ้านผู้ใหญ่สามคนกับหวังอี้ก็ออกมาจากบ้านเด็กหญิงสองคนไม่ได้ออกมาเพียงแค่เกาะหน้าต่างมองออกมาดูเหมือนว่าทั้งครอบครัวจะชินกับการกระทำแปลกๆของหวังอันแล้วกลับถึงบ้านก็ไม่สนใจอะไรแต่ครั้งนี้ทุกคนกลับส่งเสียงร้องอุทานหมีดำตัวนี้เมื่อกางแขนขาออกดูใหญ่มากดูใหญ่กว่าหมูป่าหนักสามร้อยกว่าชั่งเสียอีกหวังต้าจู้รีบเข้าไปห้ามหวังอันที่กำลังจูงม้าเข้าคอกแล้วถามว่าหมีดำตัวนี้ทำไมเองลากกลับมาเองไม่ได้เหลือให้ลุงเขยครึ่งหนึ่งเหรอหวังอันรู้ว่าพ่อหมายความว่าอย่างไรก็แค่กลัวว่าตนจะโลภเกินไปไม่รู้จักกาลเทศะหวังอันก็ไม่ได้สนใจว่าพ่อจะคิดอย่างไรตอบกลับไปตรงๆว่าล่าได้สองตัวครับตัวที่ผมลากมานี่ตัวเล็กจากนั้นหลังจากจัดการม้าเสร็จออกมาแล้วถึงได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังยกเว้นเรื่องอันตรายจากการเผชิญหน้ากับหมีในรังอย่างละเอียดครบถ้วนหลังจากพูดจบเนื่องจากหวังอันไปล่าสัตว์กับเฟิงเฉิงหมิงด้วยกันดังนั้นมู่เสวียฉินและหลิวกุ้ยหลันถึงแม้จะมีข้อสงสัยแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรแต่หวังต้าจู้กลับมีสีหน้าเคร่งขรึมการเผชิญหน้ากับหมีในรังมีนายพรานหลายคนพลาดท่าถูกหมีดำทำร้ายหวังอันจะไปกับใครเขาก็ไม่วางใจสักพักสีหน้าของหวังต้าจู้ก็ผ่อนคลายลงดูเหมือนจะคิดตกแล้วการเข้าป่าล่าสัตว์ไม่ใช่เรื่องง่ายอีกอย่างลูกชายก็ล่าเสือดาวได้แล้วหมูป่ายักย้ายก็จัดการได้ครั้งนี้ยังจัดการหมีดำได้อีกในป่าสัตว์ดุร้ายเหล่านั้นนอกจากเสือกับหมาป่าก็เจอมาหมดแล้วระวังตัวหน่อยก็คงไม่เป็นไรหวังต้าจู้ปลอบใจตัวเองแบบนี้ทั้งครอบครัวก็ไม่ได้ยกหมีดำเข้าบ้านเหมือนกับตอนที่จัดการกับหมูป่ายักย้ายหนักห้าร้อยกว่าชั่งตัวนั้นเมื่อสองสามวันก่อนก็ชำแหละหมีดำที่ลานบ้านเลยเนื้อหมีดำมีเอกลักษณ์มากตั้งแต่ที่มันถูกยิงตายมาจนถึงตอนนี้อย่างน้อยก็ผ่านมา หกถึงเจ็ด ชั่วโมงแล้วแต่มันกลับไม่ได้แข็งตัวเลยแม้แต่น้อยตอนนี้ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือถึงแม้จะยังไม่ถึงช่วงที่หนาวจัดจริงๆแต่ก็หนาวจนตัวสั่นแล้วแต่ตอนกลางวันอุณหภูมิก็ติดลบยี่สิบกว่าองศาเนื้อหมีดำกลับไม่สนใจอุณหภูมินี้เลยไม่เพียงแต่จะไม่แข็งยังอุ่นๆอยู่เลยดูเหมือนว่าเฟิงเฉิงหมิงจะรู้เรื่องนี้อยู่แล้วถึงไม่ได้ยัดหิมะใส่ท้องหมีดำหวังต้าจู้นำแมวดาวกับไก่ป่าเข้าไปละลายน้ำแข็งในบ้านก่อนออกมาแล้วก็ช่วยกันลงมือมีเพียงหวังอันที่ไม่เหลือบมองเอาแต่เล่นกับสุนัขใหญ่สามตัวอย่างตั้งใจสุนัขสามตัวนี้สองวันนี้อยู่กับครอบครัวก็คุ้นเคยกันดีแล้วเล่นกับใครก็ได้ประกอบกับหวังอันให้อาหารสุนัขด้วยน้ำมันหมูกับเนื้อสุนัขสามตัวนี้ดูอ้วนขึ้นกว่าตอนที่ซื้อมา และขนก็ดำขลับเป็นเงางามในขณะนั้นสุนัขสามตัวก็หยุดเล่นแล้วมองไปที่ประตูใหญ่พร้อมกันสุนัขสามตัวนี้ฉลาดมากจริงๆขอแค่มีเจ้าของอยู่ในลานบ้านแม้แต่เด็กหญิงสองคนหากมีคนแปลกหน้ามาก็จะไม่เห่ามั่วซั่วเพียงแค่จ้องมองคนแปลกหน้านอกจากจะไม่ได้ยินเสียงเจ้าของพูดถึงจะเห่าสามครั้งแล้วก็ยังคงจ้องมองคนแปลกหน้าอยู่หวังอันหันไปมองตามสายตาของสุนัขพบว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งแถมยังเป็นผู้หญิงที่สวยน่ามองถึงแม้จะเทียบกับมู่เสวี่ยฉินที่สวยไร้เทียมทานไม่ได้แต่ก็มีเสน่ห์อย่างบอกไม่ถูกมีความงามตามธรรมชาติผู้หญิงคนนี้หวังอันพอจะจำได้ชื่อเซินเวย อยู่ไม่ไกลจากบ้านหวังอันประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรตอนนั้นเป็นปัญญาชนที่ถูกส่งมาทำงานที่หมู่บ้านเขาซานในช่วงหลายปีที่พิเศษนั้นพ่อแม่เสียชีวิตมีพี่น้องคนหนึ่งก็หายสาบสูญไปต่อมาก็ตั้งรกรากที่หมู่บ้านเขาซานตอนนี้เป็นแม่ม่ายที่อยู่กับหญิงชราคนหนึ่งและเด็กหญิงอายุสี่ขวบอีกคนสามคนใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันสามารถจินตนาการได้เลยว่าในยุคนี้ชีวิตของสามคนนี้จะเป็นอย่างไรในชาติก่อนปี แปดสิบสอง ปีที่เพิ่งจะแบ่งที่ดินทำกินให้ชาวบ้านในฤดูร้อนปีนั้นผู้หญิงคนนี้ก็เสียชีวิตพูดให้ถูกคือกระโดดน้ำฆ่าตัวตายกอดลูกสาววัยหกขวบกระโดดน้ำไปด้วยกันตอนนั้นเรื่องนี้เป็นข่าวโด่งดังในแถบหมู่บ้านเขาซานมีผลกระทบอย่างมากและตำรวจก็กำลังยุ่งอยู่กับเรื่องวุ่นวายในอำเภอและคนวุ่นวายอีกมากมายไม่มีเวลามาสนใจเรื่องนี้เพียงแค่ส่งทหารบ้านสองคนมาจัดการแต่พวกเขาจะทำอะไรได้กินเหล้ากับหนิวอี้ชวินหนึ่งมื้อแล้วก็รีบปิดคดีผลการสืบสวนสรุปว่าเป็นการฆ่าตัวตายแต่ชาวบ้านในหมู่บ้านเขาซานกลับรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเรื่องนี้พูดไปแล้วเศร้ามากหญิงชราในบ้านของเซินเวยคือแม่สามีของนางตอนนี้ก็นอนป่วยติดเตียงแล้วดูเหมือนว่าปีหน้าคือฤดูหนาวปีแปดหนึ่งก็จะเสียชีวิตเพราะบ้านนี้ไม่มีผู้ชายดังนั้นจึงเป็นคนในหมู่บ้านที่ช่วยจัดงานศพและในบรรดาคนที่ถูกส่งมาช่วยจัดงานศพมีคนหนึ่งชื่อหนิวต้าลี่เป็นหลานชายของหนิวอี้ชวินเลขาธิการกองพลคนคนนี้หน้าตาธรรมดาแต่ตัวไม่เล็กอาจจะเตี้ยกว่าหวังอันเล็กน้อยวันๆเอาแต่ลักเล็กขโมยน้อยไม่ทำงานทำการชอบดื่มเหล้าและยังชอบเล่นการพนันภรรยาทนไม่ไหวก็เลยผูกคอตายแต่โชคดีที่ไม่มีลูกหลังจากเหลือตัวคนเดียวก็ยิ่งทำตัวเหลวแหลกกลายเป็นคนเลวอันดับหนึ่งของหมู่บ้านเขาซานหนิวอี้ชวินก็เคยตีเขาไม่น้อยแต่ตีแล้วก็ไม่มีประโยชน์จริงๆแล้วการช่วยจัดงานศพให้หญิงชราคนนี้ถือเป็นงานที่ดีเพราะนี่คือช่วงที่เพิ่งจะแบ่งที่ดินทำกินคะแนนสะสมยังไม่ได้คำนวณดังนั้นคนที่ทำงานนี้จะได้คะแนนสะสมเต็มพอเห็นว่าหญิงชราเสียชีวิตหนิวต้าลี่ที่แอบชอบเซินเวยมานานก็อยากจะให้เซินเวยมาอยู่กับตนเซินเวยย่อมไม่ยอมหนิวต้าลี่เป็นคนแบบไหนนั่นคือคนเลวอันดับหนึ่งของหมู่บ้านเขาซานเป็นคนลักเล็กขโมยน้อยไม่ทำความดีแถมยังบีบคั้นภรรยาตัวเองจนตายผู้หญิงคนไหนจะกล้าแต่งงานกับเขาเซินเวยต้องสมองกลับขนาดไหนถึงจะยอมและการที่เซินเวยกระโดดน้ำหนิวอี้ชวินที่ซื่อตรงมาตลอดก็มีความรับผิดชอบหนิวอี้ชวินเพื่อหลานชายกลับเกลี้ยกล่อมให้เซินเวยแต่งงานกับหนิวต้าลี่เซินเวยจะยอมกระโดดลงไปในกองไฟได้อย่างไร ดังนั้นหนิวอี้ชวินจึงจากไปอย่างจนปัญญาแต่หนิวต้าลี่ไม่ใช่คนดีย่อมไม่ปล่อยเซินเวยไปจากนั้นก็ไม่ว่าจะเคาะประตูตอนกลางคืนหรือทุบหน้าต่างหรือไม่ก็ไปที่บ้านเซินเวยตอนกลางวันแสกๆแล้วต่อยะเซินเวยไม่เลิกและหลังจากหนิวอี้ชวินตีหนิวต้าลี่ไปสองสามครั้งก็ไม่สามารถควบคุมได้อีกต่อไปเลยไม่สนใจแล้วหวังอันในชาติก่อนถึงแม้ชื่อเสียงจะไม่ดีปากจัดแต่เขาก็ไม่รังแกคนอื่นก่อนและยังมีความยุติธรรมอยู่บ้างเรื่องแบบนี้แน่นอนว่าเขาก็ทนดูไม่ได้แต่หน้าประตูบ้านแม่ไม้มักมีเรื่องวุ่นวายและตระกูลหนิวก็มีอิทธิพลในหมู่บ้านเขาซานตระกูลหนิวไม่ใช่คนที่ใครจะไปยุ่งด้วยได้ง่ายๆตระกูลหนิวในหมู่บ้านเขาซานมีอิทธิพลมากกว่าตระกูลเฝิงในหมู่บ้านหลินเจียถุนเสียอีกชนบทในตอนนั้นก็เป็นแบบนี้ไม่ว่าหนิวต้าลี่จะเลวแค่ไหนแต่ขอแค่หนิวต้าลี่ถูกคนนอกรังแก คนในตระกูลหนิวก็ต้องเข้ามาจัดการดังนั้นหวังอันก็ทำได้เพียงแอบลงมือกับหนิวต้าลี่อย่างรุนแรงสองสามครั้งแต่มันก็ไม่มีประโยชน์แต่หวังอันในตอนนั้นจะเก่งแค่ไหนเขาก็ไม่กล้าฆ่าคนปีแปดสิบสองคือปีก่อนปี แปดสิบสามทุกคนต่างก็ทำอะไรกับคนอย่างหนิวต้าลี่ไม่ได้เลยได้แต่จนปัญญาผู้หญิงอายุยี่สิบกว่าที่เลี้ยงลูกมาจากเมืองใหญ่ทุกวันกินไม่อิ่มนอนไม่หลับอยู่ที่หมู่บ้านเขาซานไม่มีญาติพี่น้องและไม่มีใครที่มีความสามารถพอที่จะช่วยเหลือนางได้นางจะทนได้อย่างไรกับความหวาดกลัวทางจิตใจและความทุกข์ยากในชีวิตที่ไม่สิ้นสุดและเป็นเช่นนี้เซินเวยวัยเพียงยี่สิบหกปีเมื่อร้องเรียกฟ้าฟ้าก็ไม่ตอบเรียกดินดินก็ไม่ขานท่ามกลางความสิ้นหวังอย่างที่สุดก็กอดลูกกระโดดน้ำฆ่าตัวตายหลังจากเซินเวยกระโดดน้ำหนึ่งปีคลื่นลูกใหญ่แห่งปีแปดสิบสามก็สาดเข้ามาหนิวต้าลี่ในที่สุดก็ได้รับรางวัลเป็นกระสุนหนึ่งนัดเดินทางสู่สังสารวัฏถึงแม้ในตอนนั้นไม่ว่าจะที่ไหนก็มีแต่คนเลวเต็มไปหมดแต่หมู่บ้านเขาซานก็มีความผิดหวังอันมองดูแม่ไม้สาวสวยตรงหน้าในใจเต็มไปด้วยความคิดมากมายแต่ก็ยังยิ้มทักทายว่าพี่สะใภ้มาแล้วแม่ผมกำลังทำงานอยู่ในลานบ้านเข้ามาในบ้านก่อนสิครับพี่สะใภ้สามีที่เสียชีวิตไปแล้วของเซินเวยตอนที่ยังมีชีวิตอยู่เป็นคนดีมากแก่กว่าหวังอันสองสามปีหวังอันก็เรียกเขาว่าพี่ถูกบีบคั้นจากชีวิตจึงเลือกที่จะเข้าป่าแต่กลับโชคร้ายเสียชีวิตระหว่างการขุดสมป่าเซินเวยเห็นหวังอันกำลังเล่นกับสุนัขก็พูดอย่างอายๆว่าน้องชายคืออย่างนี้นะเมื่อกี้พี่เห็นน้องลากสัตว์ป่ากลับมาเซินเวยเป็นปัญญาชนจากภาคใต้ถึงแม้จะอยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมาหลายปีแต่สำเนียงก็ยังไม่ถูกกลืนยังคงมีความน่ารักอยู่พอเซินเวยพูดจบหวังอันก็เข้าใจทันทีว่านางต้องการเนื้อหวังอันไม่สนใจเรื่องการขอเนื้อสัตว์ป่าถ้าขอมาก็ต้องให้บ้างถือเป็นธรรมเนียมในหมู่บ้านไม่มีอะไรผิดปกติอีกอย่างตอนที่ล่าหมูป่าตัวแรกได้หลิวกุ้ยหลันก็เคยนำเนื้อไปให้บ้านเซินเวยแน่นอนว่าความเมตตาเป็นส่วนสำคัญแต่หวังต้าจู้และหลิวกุ้ยหลันก็มีความคิดบางอย่างกับเซินเวยชื่อเสียงของลูกชายหวังอันไม่ดีเรื่องแต่งงานก็ยังไม่มีสาวคนไหนยอมหากหาไม่ได้จริงๆหลิวกุ้ยหลันก็คิดจะคุยกับเซินเวยให้นางแต่งงานกับหวังอันถึงแม้เซินเวยจะเป็นแม่ไม้อายุมากกว่าหวังอันห้าปี และยังมีลูกติดแต่ก็ยังดีกว่าให้ลูกชายเป็นโสดไปตลอดชีวิตพ่อแม่ทุกคนก็เป็นแบบนี้ห่วงลูกไม่รู้จักจบสิ้นนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเมื่อหวังอันแต่งงานกับมู่เสวียชิงหวังต้าจู้และหลิวกุ้ยหลันก็เหมือนกับยกภูเขาออกจากอกรู้สึกหนุ่มสาวขึ้นหลายปีในทันทีหวังอันหัวเราะแล้วพูดว่า นั่นนั่นมันหมีดำพี่สะใภ้เข้ามาในบ้านเถอะให้แม่ผมตัดเนื้อให้กินพูดจบก็จะนั่งลงเล่นกับสุนัขต่อถึงแม้เซินเวยจะสวยมีเสน่ห์และยังเป็นแม่ไม่สาวแต่เมื่อเทียบกับมู่เสวียฉินก็ยังห่างชั้นความงามของมู่เสวียฉินคือความงามที่สมบูรณ์แบบทุกส่วนคือความงามที่ไร้เทียมทานดังนั้นหวังอันจึงไม่ค่อยสนใจแม่ไม้สาวคนนี้เท่าไหร่ไม่ค่อยสนใจแต่เรื่องราวก็ไม่ได้จะจบลงอย่างเรียบง่ายและไม่มีความสัมพันธ์ใดๆต่อกันบางคนและบางเรื่องเมื่อได้ผูกพันกันแล้วก็จะผูกพันกันไปแต่เมื่อได้เกิดใหม่ไม่ต้องพูดถึงเรื่องไร้สาระอย่างการกอบกู้ประเทศชาติหรือโลกแต่ก็ไม่สามารถปล่อยให้โศกนาฏกรรมที่เลวร้ายเช่นนี้เกิดขึ้นซ้ำรอยได้ถึงแม้หวังอันจะไม่ใช่คนดีแต่เขาก็ต้องมีจิตสำนึกที่ดีอยู่บ้างในตอนนั้นก็ได้ยินเซินเวยพูดตะกุกตะกักว่าเออ อืมคือพอจะให้อุ้งตีนหมีดำกับฉันได้ไหมไม่ใช่สิฉันซื้อก็ได้ต่อไปฉันจะให้เงินคุณหวังอันฟังจบก็เบิกตากว้างตกใจไปชั่วเนื้อหมีดำนี่ใครจะขอมากขอน้อยก็ไม่มีปัญหาแต่การขออุ้งตีนหมีดำแบบนี้ไม่เคยได้ยินมาก่อนใครจะกล้าเปิดปากขอการกินอุ้งตีนหมีดำในจีนมีประวัติศาสตร์ยาวนานทุกคนรู้ว่านี่คือของดีอุ้งตีนหมีดำในปัจจุบันถึงแม้จะไม่แพงมากแต่อุ้งเท้าหน้าข้างหนึ่งก็หนักประมาณห้าชั่งอุ้งเท้าหลังอย่างน้อยก็เจ็ดชั่งในตลาดโดยทั่วไปราคาชั่งละสองหยวนถึงแม้แม่ไม่สาวคนนี้จะพูดเต็มปากแต่อย่างน้อยก็ต้องใช้เงินสิบหยวนเงินสิบหยวนในยุคนี้ไม่ใช่จำนวนน้อยๆเป็นเงินเดือนครึ่งเดือนของคนงานชั่วคราวชาวนาที่แข็งแรงทำงานหนึ่งปีสิ้นปีหลังจากคำนวณคะแนนสะสมแล้วไม่นับข้าวที่แบ่งให้ก็จะได้เงินแค่สามสี่สิบหยวนที่น่าสงสารแม่ไม้สาวคนนี้จะเก็บเงินสิบหยวนได้เมื่อไหร่พูดตามตรงหวังอันก็ไม่รู้จะปฏิเสธอย่างไรกำลังลำบากใจอยู่เซินเวยก็พูดตะกุกตะกักอีกครั้งแม่สามีของฉันช่วงนี้สุขภาพไม่ค่อยดีบอกว่าตอนสาวๆเคยได้กินครั้งหนึ่งก่อนตายอยากจะลองชิมอีกครั้งคำพูดที่ยากลำบากทำให้คนใจร้อนอย่างหวังอันรู้สึกอึดอัดจนแทบตายแต่หวังอันก็พอจะเข้าใจพูดง่ายๆก็คือแม่สามีของนางอยากกินแต่หวังอันก็ไม่ใช่คนใจบุญสุนทานที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นแต่ในหมู่บ้านเดียวกันการปฏิเสธตรงๆก็ดูจะไม่ดีเท่าไหร่วันๆหญิงชราคนนี้ทำไมถึงได้ตะกละขนาดนี้นี่มันสร้างปัญหาให้ข้าไม่ใช่เหรอข้ากับท่านก็ไม่ได้สนิทกันเท่าไหร่นี่มันจะทำยังไงดีเฮ้อช่างเถอะปัญญาชนผู้โชคร้ายคนนี้ก็ลำบากพอแล้วช่วยครั้งนี้แล้วกันไปเถอะพี่สะใภ้เข้ามาในบ้านเถอะอย่ามายืนอยู่หน้าประตูเลยหวังอันถอนหายใจแล้วพูดเซินเวยพยักหน้าแล้วเดินตามหวังอันเข้ามาในลานบ้านคนในครอบครัวอยู่ในลานบ้านถึงแม้จะทำงานอยู่ตรงประตูบ้านแต่ก็พอจะได้ยินเสียงพูดคุยที่ประตูใหญ่อย่างแผ่วเบาเพียงแต่ฟังไม่ชัดในหมู่บ้านการทักทายพูดคุยกันเป็นเรื่องปกติธรรมดามากจึงไม่มีใครสนใจ จนกระทั่งหวังอันนำคนเข้ามาในบ้านทุกคนในครอบครัวถึงได้ลุกขึ้นมองอ้าวเสี่ยวเวยมาเหรอทำไมไม่เข้ามาในบ้านเลยล่ะมายืนคุยกันอยู่หน้าประตูหลิวกุ้ยหลันพูดพลางเช็ดมือด้วยผ้าขี้ริ้วแล้วทักทายอย่างเป็นกันเองหลิวกุ้ยหลันกับเซินเวยสนิทกันดีและก็คอยช่วยเหลือเธออยู่เสมอชื่อเสียงของหวังอันเป็นที่รู้จักกันดีคาดว่าเซินเวยก็คงจะรู้บ้างว่าทำไมหลิวกุ้ยหลันถึงคอยช่วยเหลือเธอแต่หลิวกุ้ยหลันก็ไม่เคยพูดออกมาตรงๆและสำหรับเซินเวยแล้วหวังอันก็ไม่ใช่คู่ครองที่ดีเลยแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นมาตลอดบางทีวันหนึ่งอาจจะทนไม่ไหวก็คงจะต้องยอมจำนนฉันฉันมาเพื่อพูดไม่ทันจบก็มองไปที่หวังอันเหมือนอยากให้หวังอันช่วยอธิบายหวังอันเห็นว่าการขอความช่วยเหลือของเธอลำบากขนาดนี้ก็เลยเล่าความคิดที่เซินเวยต้องการอุ้งตีนหมีดำออกมาง่ายๆถึงแม้หมีดำตัวนี้หวังอันจะเป็นคนล่าการมอบอุ้งตีนหมีดำให้คนอื่นหวังอันก็สามารถตัดสินใจได้โดยตรงแต่ถ้าทำแบบนั้นแล้วคนในครอบครัวจะคิดอย่างไรโดยเฉพาะมู่เสวียฉินจะคิดอย่างไรดังนั้นจึงพูดเรื่องนี้ออกมาตรงๆเพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดของคนในครอบครัวมู่เสวียฉินเพิ่งจะแต่งงานมาไม่นานนอกจากกลับบ้านแม่ครั้งหนึ่งก็ยังไม่เคยออกไปไหนย่อมไม่รู้จักคนในหมู่บ้านคนในหมู่บ้านก็ย่อมไม่รู้จักเธอมู่เสวียฉินยืนอยู่ข้างๆมองดูเหตุการณ์ตรงหน้าและฟังคำอธิบายของหวังอันอย่างเงียบๆหวังต้าจู้ไม่ได้พูดอะไรเพราะเรื่องในบ้านเขาตัดสินใจเองไม่ได้หลิวกุ้ยหลันได้ยินก็รู้สึกสับสนโดยเฉพาะเมื่อลูกชายมีภรรยาแล้วการช่วยเซินเวยก็เป็นเพียงการช่วยเหลือธรรมดาไม่มีความคิดอื่นแอบแฝงถ้าให้เนื้อหมีดำต่อให้ให้เยอะหน่อยก็คงไม่ลังเลอุ้งตีนหมีดำมีแค่สี่อันของแบบนี้หายากมากนายพรานที่เก่งแค่ไหนปีหนึ่งล่าหมีดำได้ห้าหกตัวก็เก่งแล้วเมื่อล่าได้แล้วอุ้งตีนหมีดำส่วนใหญ่ก็จะถูกขายไปมีปัญญาที่ไหนจะกินของแบบนี้อีกอย่างของแบบนี้คนในครอบครัวก็ไม่เคยกินจะพอกินหรือเปล่ายังไม่รู้เลยหลิวกุ้ยหลันอดที่จะบ่นในใจไม่ได้ยายแก่นี่ทำไมถึงได้ตะกละขนาดนี้บ้านตัวเองมีฐานะยังไงไม่รู้หรือไงว่ากันว่าแม่ลูกใจตรงกันนี่ไม่ใช่ว่าแม่ลูกคิดเหมือนกันหรอกหรือหลิวกุ้ยหลันมองไปที่หวังต้าจู้แต่หวังต้าจู้กลับทำเหมือนไม่ได้ยินอะไรเอาแต่เล่นกับลูกสุนัขที่น่ารักหลิวกุ้ยหลันจึงมองไปที่ลูกสะใภ้ลูกสะใภ้กลับให้ความร่วมมือมองไปที่แม่สามีอย่างให้ความร่วมมือแต่เธอเพิ่งจะแต่งงานมาได้ไม่กี่วันจะไปยุ่งเรื่องนี้ได้อย่างไรสายตาจึงหันไปมองลูกชายโดยไม่รู้ตัวก็เห็นว่าลูกชายพยักหน้าเล็กน้อยในใจก็พอจะเข้าใจถึงได้ยิ้มแล้วพูดว่าเราสองคนรู้จักกันมากี่ปีแล้วยังจะซื้ออะไรกันอีกเดี๋ยวตัดให้ชิ้นหนึ่งเอาไปเลยถึงแม้หวังอันจะพยักหน้าอย่างแนบเนียนแต่ก็ไม่ใช่แค่หลิวกุ้ยหลันที่เห็นเซินเวยและมู่เสวียฉินก็เห็นเช่นกันแต่ทั้งสองจะคิดอย่างไรก็ไม่มีใครรู้เมื่อได้ยินหลิวกุ้ยหลันยอมเซินเวยที่อายมาตลอดน้ำตาก็ไหลออกมาทันทีคนจนมักไร้ศักดิ์ศรียิ่งไปกว่านั้นบ้านของเซินเวยยังไม่ถึงขั้นจนความจนไม่น่ากลัวที่น่ากลัวคือการใช้ชีวิตที่ยากลำบากแม่ไม้สาวที่ไม่มีรายได้เลี้ยงลูกยังต้องดูแลแม่สามีที่ป่วยติดเตียงคำว่ายากยังไม่สามารถอธิบายความทุกข์ยากนี้ได้ทั้งหมดดังนั้นเมื่อเห็นหวังอันพยักหน้าเบาๆยอมรับคำขอที่ไม่สมเหตุสมผลของเธอเมื่อได้ยินหลิวกุ้ยหลันยิ้มแล้วยอมรับคำขอ ที่ไม่สมเหตุสมผลของเธอ โลกที่มืดมิดและสิ้นหวังของเธอ ดูเหมือนจะมีแสงสว่างเล็กๆส่องเข้ามา แสงสว่างเล็กๆนั้นดูเหมือนจะบอกเธอว่า เจ้าต้องเข้มแข็งต่อไป ดังนั้นเธอจึงร้องไห้ ร้องไห้ต่อหน้าครอบครัวของหวังอัน หลิวกุ้ยหลันหญิงสาวที่เคยผ่านความทุกข์ยากมา เข้าใจความรู้สึกของเซินเวยในตอนนี้ดี โอ้ยดูสิเด็กคนนี้ร้องไห้ทำไม หลิวกุ้ยหลันพูดพลางเดินเข้าไป ไม่สนใจว่ามือของตัวเอง จะสกปรกแค่ไหนจากการชำแหละหมีดำ ก็เช็ดน้ำตาบนใบหน้าของเซินเวยโดยตรง ใบหน้าที่ขาวสะอาด ก็ปรากฏรอยดำเป็นทาง ทำให้หวังอันมุมปากกระตุก แต่เซินเวยกลับไม่รู้ว่าใบหน้าตัวเองสกปรก ฝืนยิ้ม อ้าปากแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรออกมา หลิวกุ้ยหลันมองไปที่หวังอัน แล้วก็มองข้ามไปโดยตรง แล้วก็หันไปพูดกับหวังต้าจู้ว่าต้าจู้ ตัดอุ้งเท้าหลังของหมีดำนั่นมาข้างหนึ่งอุ้งเท้าหลังใหญ่กว่า ให้เด็กเอาไปเถอะเมื่อครู่หลิวกุ้ยหลัน